รถยนต์ เจ๊เจ๊บุก
ไหนมีการ์ดอะไรบ้างมาดูสิคะ
หยุด
ไหนอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวแม่ถามอ่ะ
หยุดบุก
ไหน รถบุก <laughs> รถอะไรบุก
หยุดบุก
บัว
เหี้ย
ไหนคุณแม่ดูคะ
หยุดบุก
รถบุกอะไรคะ อันนี้อะไร
รถบรรทุก
โอ้เก่งมาก อันนี้อะไรคะ
รถยนต์
มาโอ้โหเก่งมาก อันนี้อะไรคะ
รถแอมเบอร์
รถพยา
รถแอมเบอร์
ambulance พยาบาล ไหนมีอะไรคะ
เครื่องบิน
นี่เครื่องบิน อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
รถบุก
อันนี้รถถังลูกรถถัง
รถบุก
<laughs> มา อันนี้รถอะไรอารมณ์ดีอ่ะ
รถรถบุก
อันนี้รถอะไรคะ
อันนี้อันนี้เยอะบุกสิค่ะ
รถแท็กซี่
เยอะสิค่ะ
<laughs> ไหนมีอันไหนอีกอันนี้อันนี้อะไรคะ
เรือดำน้ำ
ไม่ใช่ เรือสำเภา เรือสำเภาเรือสำเภา
เรือดำน้ำ เรือดำน้ำเรือดำน้ำ
อันนั้นเรือดำน้ำลูกมาอันนี้ล่ะคะ
อะไร เรือ
อันนี้ล่ะ
หยุดดู
รถตู้เก่งมากมีอะไรอีกคะ อันนี้ล่ะคะ
รถตำรวจ
รถตำรวจ อันนี้ล่ะคะ
เรือดำน้ำ
เออนี่แหละเรือดำน้ำ
อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้อะไรคะ
รถดับเพลิง
รถดับเพลิง อันนี้ล่ะคะ
รถตำรวจ
รถตำรวจ
ฟังตรงนี้
จ้ะอ่ะหนูนั่งสวยๆก่อนหนูนั่งสวยๆจ้ะ อันนี้ล่ะคะ
รถแท็กซี
รถ่แท็กซี่นี่รถแท็กซี่
ไปอย่างนี้
อ่านี่ล่ะคะ อันนี้มีไหมพังยัง
ไม่หัง
อ่าไม่พังอันนี้ล่ะคะ
Just bus
รถบัส โอ้โทษค่ะมา อันนี้ล่ะคะ
รถบรรทุก
รถบรรทุก อ่า อันนี้ล่ะคะ
รถเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ อ่ะนี่ล่ะคะ
รถแวนตู้
รถแวน รถตู้ เก่งมากค่ะ นี่ล่ะคะ
รถไถ
รถไถ
เย้
หมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วจ้ะ
อ่า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย